สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับลำไยแปลงสุดท้ายของเรานะครับ ลำไยอายุ สี่สิบห้า วันนะครับวันนี้เรามาฉีดชุดหลังเปิดตาดอกเป็นรอบที่สองนะครับหลังจากรอบแรกเราฉีดไปแล้ว นะครับมาดูว่าการพัฒนาของดอกนะครับมันเป็นเช่นไรนะครับ นี่ก็ออกมาชัดเจนนะครับทรงดอกเป็นทรงดอกนะครับชัดเจนแล้วนะครับ สวยงามนะครับช่อยาวช่ออ้วน นะครับดอกสมบูรณ์นะครับสำหรับแปลงนี้นะครับก็ออก นะครับออกทุกต้นนะครับออกทุกต้นนะครับก็ถือว่าเต็มร้อยไปเลยครับแปลงนี้นะครับ สำหรับชุดหลังเปิดตาดอกนะครับก็จะประกอบด้วยปุ๋ย สิบห้า สอง สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ เมกะซิงค์นะครับแล้วก็จะมียาจับใบนะครับมีฆ่าแมลงฆ่าหนอนนะครับที่เราใส่ลงไปนะครับ ในการฉีดแต่ละครั้งนะครับ ดอกก็ออกมานะครับ เห็นชัดเจนสวยงามนะครับวันนี้ผมก็ถ่ายมาให้ดู นะแต่ละมุมแต่ละต้นนะครับของสวนนะครับ แปลงนี้ก็สี่สิบห้าต้นอ่าสี่ร้อยห้าสิบต้นนะครับแหมพูดผิดพูดถูก นะครับ อย่างนี้มันต้องกินเบียร์ นะครับล้อเล่นนะครับ ก็มาดูกันนะครับนี่แต่ละต้นนะครับออกลักษณะนี้นะครับ นะครับ ข้อดีของนะครับสารทางใบนะครับที่เราใช้นะครับทุกแปลงนะครับก็คือ ดอกเขาจะออกพร้อมกันนะครับออกง่ายนะครับฉีดง่าย นะครับฉีดง่ายออกง่ายนะครับแล้วก็ ประหยัดนะครับประหยัดต้นทุนนะครับ ถือว่าไม่แพงมากนะครับ สำหรับสูตรสารทางใบของเรา นะครับ ดอกก็ออกมานะครับพร้อมกันนะครับ นี่ก็ให้ดูนะครับบรรยากาศ นะทั่วๆนะครับ ทรงดอก นะครับก็ออกมาสวยงามนะครับ ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับแปลงนี้นะครับเราก็ฉีดบำรุงดอกไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ อยากใช้ดูนะครับ ก็ติดต่อทางเรามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า นะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์ของน้องเกดนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า สาม แปด เจ็ด นะครับ แบบชุดนี้นะครับฉีดแล้วนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับดอกออกมาสวยงามนะครับนี่ก็มาเจอศัตรูตัวสำคัญเลยนะครับเจ้าหนอนนะครับ ก็หยิบลงมาจัดการฌาปนกิจนะครับ เป็นที่เรียบร้อย แหน่ หล่นเลยนะครับนี่ครับ นี่ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ เจ้าหนอนตัวนี้ก็อยู่ร่วมกับเราไม่ได้มันต้องตาย นะครับวันนี้ก็ มาฉีดท่ามกลางสายฝนนะครับ นะช่วงนี้ ฝนตกชุกนะครับ ดอกสวยๆงามๆนะครับแปลงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับถ่ายให้ดูนะครับ ช่อยาวแล้วนะครับเห็นชัดเจนนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อเราได้วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ฉีดไม่ได้แล้วนะครับเก็บของกลับบ้านครับสวัสดีครับ